เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย วันนี้เราจะมาดูข่าวบอลไทยทั่วไปกันนะครับ โดยเริ่มจากข่าวแรกนะฮะ ดับมังกรอีกชุด ช้างศึก ยู สิบเก้า เชือดจีนไป สองต่อหนึ่ง ประเดิมศึกสี่เส้าเวียดนาม ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ได้ประตูนำเร็วตั้งแต่ครึ่งแรก ทำให้เฉือนเอาชนะทีมชาติจีนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ไปแบบหวุดหวิด สองต่อหนึ่ง ประเดิม สาม คะแนนในศึกฟุตบอลสี่เส้า วี เอฟ เอฟ International Tournament ที่ประเทศเวียดนาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง โดยศึกฟุตบอลไทย วี เอฟ เอฟ International Tournament ที่สนาม สิบเก้าทับแปด สเตเดียม ทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ลงสนามพบกับทีมชาติจีน รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเช่นกันเป็นการแข่งขันกันเกมแรก โดยเริ่มเกมครึ่งแรกนาทีที่ สิบเอ็ด ไทย ยู สิบเก้า ได้ประตูออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อชานรงค์ พรหมศรีแก้ว ยิงจังหวะแรกโดนผู้รักษาประตูจีน ปัดบอลมาเข้าทางพลดอน พัฒนผล ยิงซ้ำเข้าประตูไป นาทีที่ สิบหก ช้างศึก ยู สิบเก้า ก็ได้ลูกเตะมุมจังหวะสุดท้ายเป็นสุทธินันท์รุ่งเรืองที่เก็บตกจากจังหวะสอง แล้วยิงบอลฉลับกองหลังจีน ช่วยให้ไทยนั้นนำห่างไปเป็น สองต่อศูนย์ทำให้หมดครึ่งแรกทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี นำห่างทีมชาติจีนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเช่นกัน อยู่ สองต่อศูนย์ โดยครึ่งหลังจีนพยายามบุกมากขึ้นเพื่อทวงประตูคืน แต่กองหลังไทยยังช่วยกันป้องกันได้ดี นาทีที่ หกสิบสาม ความพยายามของจีนมาประสบความสำเร็จเมื่อมาได้ประตูไล่มาเป็น สองต่อหนึ่ง จากหมาฟูหยู จากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มจบเกมทีมชาติไทยชนะทีมชาติจีนไป สองต่อหนึ่งโดยฟุตบอล วี เอฟ เอฟ International Tournament นัดต่อไปในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยจะพบกับเวียดนาม โดยรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทย ยู สิบเก้า นะฮะ ก็เริ่มโดยโสพลวิทย์ รักญาติ จิรพงษ์ รักสงคราม นิติบดินทร์ มคต กฤษดา นนรัตน์ พงศกร ตรีศาสตร์ ชานรงค์ พรหมศรีแก้ว สุพล สุทธิศักดิ์ ณัชชา พรหมสมบูรณ์ พระดอน พัฒนาผล สุทธินันท์ รุ่งเรือง และภูชิต เพชรรัตน์ โอ้โห ยู สิบเก้า ปีเราก็มาแรงเช่นกันนะฮะ ซัดอาหารเช้าเป็นมังกรหมี่หยกไปเรียบร้อยนะฮะ โดยทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ก็มีแข่งวันพรุ่งนี้อีกนัดหนึ่งนะฮะ ต้องรอติดตามชมนะครับ ไทยพบเวียดนาม มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ อุรุกวัยแบ่งซ้อมเป็นสองชุดก่อนดวลทีมชาติไทยนัดชิงไชน่าคัพ ในวันนี้นะฮะอุรุกวัยก็แบ่งการซ้อมประจำวันเป็นสองชุดหลังจากผ่านเกมแรกด้วยการชนะอุซเบกิสถานไป สามต่อศูนย์ ในไชน่าคัพ สองพันสิบเก้า ซึ่ง สิบเอ็ด นักเตะคนแรกที่ลงสนามได้ทำการคลายกล้ามเนื้อและเล่นฟิตเนสในโรงแรมวันด้าวิสตานำโดยดิเอโกโกดินแนวรับกัปตันทีมส่วนตัวสำรองที่ลงมาในครึ่งหลังนำโดยลูคัสเตเลล่ามีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรออกไปทำการฝึกซ้อมที่สนามกวางซีสปอร์ตเซ็นเตอร์เวลา สิบหกนาฬิกาหรือก่อนหน้าที่ทีมชาติไทยจะลงเทรนนิ่งในสนามดังกล่าว หนึ่ง ชั่วโมงภายใต้การดูแลของออสการ์เตบิเลส โดยขณะเดียวกันแชมป์เก่ารายการไชน่าคัพจากปีที่ผ่านมายังได้แจกลายเซ็นอย่างเป็นกันเองให้กับแฟนบอลของจีนและอุรุกวัยที่มาดักรอหน้าโรงแรมวันด้าวิสตาก่อนที่พวกเขาจะลงสนามในเกมชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติไทยในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมตามเวลาประเทศไทยก็เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับที่สนามกวางซีสปอร์ตเซ็นเตอร์ ก็ฟิตจัดนะฮะอุรุกวัยถ้าไทยชนะก็เป็นกำไรนะครับแพ้ก็ยังเป็นกำไรอยู่ดีเพราะว่าเราได้เจออันดับเจ็ดของโลกซึ่งห่างกับเรานี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดอันดับเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับเว็บไซต์จีนตีบทสัมภาษณ์ตาบาเรสกุนซืออุรุกวัยกล่าวถึงทีมชาติไทย เว็บไซต์ของจีนอย่างซินหัวเน็ตได้ตีบทสัมภาษณ์หลังเกมของออสการ์ตาบาเรสแม่ทัพวัย เจ็ดสิบสอง ปีของอุรุกวัย หลังเกมที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ในการคุมทีมชนะอุซเบกิสถานไป สามต่อศูนย์ ในศึกไชน่าคัพ สองพันสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าของกินเนสบุ๊กที่คุมทีมชาติเยอะที่สุดในโลกเผยถึงทีมที่ไม่มีทั้งหลุยส์ ซัวเรสกับเอดิสัน กาวานี่ที่ถอนตัวออกไปรวมทั้งมุมมองที่หลายคนคิดว่าพวกเขาดีกว่า สาม ทีมเอเชียในการป้องกันแชมป์ทัวร์นาเมนต์นี้ว่า ผู้เล่นทุกคนทำได้ดีมากตลอดการแข่งขันอย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมเชื่อเสมอก็คือการทำงานต่อไปและพร้อมเสมอที่จะก้าวข้ามศักยภาพของตัวเองแต่ผมก็พอใจกับผลงานทีมในวันนี้มากๆเลยนะครับ การลงสนามในทัวร์นาเมนต์ที่พบ สาม ทีมจากเอเชียเป็นงานที่ไม่ยากสำหรับอุรุกวัยแต่ตาบาเรสเชื่อว่าในสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราได้เล่นกับทีมจากทวีปต่างๆมามากมายและแต่ละทีมก็มีคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันไปสิ่งที่เราทำได้ก็คือการลงไปในสนามและทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆแมตช์ นอกจากนี้กุนซือเท่ายังกล่าวถึงเกมหลังจากที่ได้ดูแมตช์ที่จีนพบกับไทยว่า ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยนะที่นักเตะมีเวลาเพียงแค่ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นในสนามแต่พวกเขาใช้เวลาเตรียมทีมนานกว่านั้นมาก โดยก่อนปิดท้ายพูดถึงทีมชาติไทยคู่แข่งในเกมต่อไปว่า เราเคารพในทุกเกมการแข่งขันและคู่แข่งของเราทุกทีมซึ่งเราก็จะพยายามทำผลงานให้ได้ดีและเก็บชัยชนะมาให้ได้ โดยรายชื่อทั้ง สิบเอ็ด คนที่จะลงในนัดนี้บวกกับตัวสำรองอีก สิบสอง คนนะครับได้แก่เฟอร์นันโด มุสเลลา มาตินซิวา มาตินคัมปานา ดิเอโก โกดิน เซบาสเตียน โคอาเตส โคเซ่ กิเมเนส โจวานนี่ กอนซาเลฟ มาติน กอนซาเลส มาทิอัส ซัวเรส มาเซโล ซาราคี ดิเอโก ลาซา นาฮิตัน นาเดส ลูคัส เตเลล่า มาทิอัส เวซิโน โรดิโก เบนตันกู นิโคลัส โลเดโล เฟเดริโก บาเบเด จอร์เจีย เดอารัสกาเอตา แกสตัน เปเรโล โจนาธาน โรดิเกส มาซิมิเรโน โกเมส และคริสเตียน สตูอานี ก็เราจะไปลุ้นกันนะฮะว่าอุรุกวัยจะใช้คนไหนลงตำแหน่งไหน สิบเอ็ด คนที่จะเจอกับทีมชาติไทยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับผม เรามาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ สื่อนอกตีข่าวคานาวาโรประเดิมคุมจีนก็แพ้คาบ้านซะแล้ว ควันหลงจากการแพ้คาบ้านของจีนที่มีต่อทีมชาติไทย ศูนย์ต่อหนึ่ง จากการยิงของชนาธิปสงกสินเปิดหัวไชน่าคัพ สองพันสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นการประเดิมการกุมบังเหียนของฟาบิโอ คานาวาโร อดีตปราการหลังแชมป์โลกทีมชาติอิตาลีในปี สองพันหก อีกด้วย โดยเว็บไซต์จากต่างประเทศต่างตีข่าวในเรื่องนี้อย่างแพร่หลาย เพราะเป็นสิ่งที่น่าสนใจเริ่มจากสื่อในแดนมักกะโรนีอย่างฟุตบอลอิตาเลีย ดอท เน็ต ได้พาดหัวข่าวว่าคานาวาโรประเดิมพาจีนแพ้ ส่วนกัสเซต้าให้หัวว่าคานาวาโรออกสตาร์ทสุดขมขื่นแพ้ เค โอ ไทยในไชน่าคัพซะอย่างนั้น ส่วนฟากเดอะสตาร์ให้หัวว่าชนาธิปยิงประตูล้มจีนของคานาวาโร ขณะที่เดลิเมลก็ระบุว่าฟาบิโอ คานาวาโรพ่ายแพ้ในการคุมจีนเป็นนัดแรก โดยชนาธิปยิงประตูชัยพาไทยเข้าชิง ซึ่งอดีตแนวรับอิตาลีเพิ่งจะเข้ามารับงานต่อจากมาเซโล ลิปปี้ที่ขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาของทีมหลังจบเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เอง ไม่ทันไรก็โดนยับแล้วนะฮะ แล้วก็ข่าวสุดท้ายเป็นเกี่ยวกับไทยลีกนะฮะ ราชบุรีจ่อตั้งอดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลีคุมทัพ หลังมีข่าวว่าราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เตรียมหาเทรนเนอร์คนใหม่เข้ามากอบกู้สถานการณ์ของทีมที่มี สาม แต้มจาก สี่ เกมแรกในไทยลีก สอง พันสิบเก้า โดยเฉพาะผลงานที่ไม่ดีใน สาม แมตช์หลังสุด คือแพ้การท่าเรือ เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง แพ้นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไป สองต่อสาม และสุดท้ายก็แพ้เชียงใหม่ เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อสอง จนมีรายงานว่าพวกเขาได้ติดต่อกับราโดวาน เคอร์ซิส อดีตกุนซือ เอส ซี จี เมืองทองไป ทว่าโดนปฏิเสธกลับมา ล่าสุดมีรายงานแล้วว่าราชันมังกรเตรียมแต่งตั้งมาโกซิโมเน่ อดีตกองหน้าชื่อดังทีมชาติอิตาลีที่เคยผ่านเป็นแชมป์เกาโชเซเรียอากับ เอซี มิลาน ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม หนึ่งเก้าเก้าสี่ และ หนึ่งเก้าเก้าห้า มาแล้ว พร้อมกันนี้อดีตคู่หูของฟาบริซิโอ ราวาเนลลี่ในแดนหน้ายังเคยผ่านการคุมทีมอย่างโมนาโก ตู ลาวา ฝรั่งเศส รัวซานี่ของสวิตเซอร์แลนด์ และเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เพิ่งจะเข้าไปกุมบังเหียนของคลับอเมริกา ทีมดังของลีกตูนิเซียมาเสียด้วย สำหรับกุนซือดีกรียูฟ่าโปรลายเส้นวัย ห้าสิบ กะรัตรายนี้ ก็มีแนวโน้มนะครับว่าโรงละครแห่งความหวานราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นี้อาจจะได้ตัวกุนซือคนใหม่ที่ชื่อมาโกซิเมเน่ก็เป็นได้นะครับผม ต้องรอติดตามลุ้นกันต่อไป และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยนะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ